ฉีดไปยังครับ ฉีดเรียบร้อยนะครับ <laughs> ทีมงานนะครับ ทีมงาน ยังไม่ได้ฉีดนะครับผม รอนะครับผม รอฉีดนะครับผม ทีมงานโรงงานนะครับผม เสร็จไปแล้วครับ อีกหลายๆคนครับผม คิวต่อไปอาจจะเป็นผมนะครับผม
เราบ่ถามมันดอกเจ็บใส่อยู่หม้องใดมันตีกัน ก็แล้วตอบว่าอันนี้ จะตอบว่านั่น บ่มีหยังบ่ปวดหัว เอาสิว่าจีบปวดหัวเหรอ
ไปครับอีกหนึ่งรายครับผม นี่ก็ห้องสีครับ อันนั้นเข้ายาแล้วครับผม
บอกแล้ว
เอา เขาเอื่นซื้อเนาะ เอามาหลังหวยเพื่อนเขาก่อนเนาะ
เจ้าตามคิวตามคิวดิ
เอาตรวจหลังหวย
มาหลังหนองไม่ได้หลังเอง
อืม
คุณบดินทร์ค่ะ
มันก็จะมีอาการปวดนิดหน่อยนะครับผม ฉีดข้างซ้ายนะครับผม บ่ายสองรอดูอาการนะครับผม เริ่มมีการปวดแล้ว มีการปวดจี๊ดๆนะครับผม
งงนะเว้ยงง งงเลยวะ
เขาเรียกตามชื่อนะ เรียบร้อยครับ ปวดนิดหน่อย จี๊ดจี๊ด ซิโนฟาร์ม
มาเมื่อกี้มาก่อนนี่ฉีดทีหลัง
เขาเอิ้นชื่อ นั่นแหละวะ ว่าอยู่วะ เรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มนะครับผม อ่ารอฟังอาการก็ไม่มีอะไรนะครับผม นัดฉีดอีกทีสามสิบกรกฎาคมนะครับผม ตอนนี้ก็ หิวข้าวนะครับผม หาอะไรทานข้าวดีกว่าครับผม โอเคครับผมเจอกันอีกที่สามสิบกรกฎาคมนะครับผม สวัสดีครับ